นี่คือเรื่องราวของสองพี่น้อง จากครอบครัวธรรมรุ่งระวีกุล ครอบครัวที่ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีมาโดยตลอด ยุบหนอ พองหนอ จนกระทั่ง
เพราะโควิดวัดเลยปิดแบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงดีกันล่ะพี่นโม
ปะ งั้นกลับบ้านกัน
ทำบุญง่ายๆเริ่มได้ที่ตัวเรา
อ่ะ สาธุก่อนเร็ว
เรามายืนรอใครอ่ะพี่ รอพระเหรอ
ไม่ใช่
ยืนรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน
อันนี้ก็ไม่ใช่
ยืนรอเท่าไหร่คนในใจก็ไม่มา
อันนี้ยิ่งไม่ใช่เลย
เรายืนรออะไร
ขับมาตรงสะพานเลยครับพี่ ครับ
อ๋อ ยืนรอแก๊ป
ทำบุญง่ายๆ
เริ่มได้ที่ตัวเรา พี่นโมดูนี่ดิ
อะไรอ่ะ
ร่วมสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดอะ เรามาบริจาคกันไหม
อืม เอาดิ เลขบัญชีอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อ่ะ พี่โอนให้ละ อย่าลืมมาแชร์ต่อด้วยล่ะ
โอเค
ทำบุญง่ายๆ
เริ่มได้ที่ตัวเรา
ปะ ได้เวลาแล้ว ทำบุญง่ายๆ
เริ่มได้ที่ตัวเรา เสียดายนะพี่นโม ปีเนี้ยพ่อกับแม่ต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะโควิดเลยไม่ได้มาเวียนเทียนด้วยเลย
ใครบอกว่าพ่อกับแม่ไม่ได้มาเวียนเทียนด้วย เนี่ย
เฮ้ย พ่อกับแม่
เวียนเทียนอ่ะมันทุยใจ ปะ ไปเวียนเทียนกัน
ไปไหนอะ
กลับบ้านดิ รออะไรอ่ะ มันออกจากบ้านได้ที่ไหน ทำบุญง่ายๆ
เริ่มได้ที่ตัวเรา